EP 1684 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 2674/2565 นางหมอม้ากับพวก โจทก์ นายวแหวนกับพวก จำเลย คดีสืบเนื่องมาจากศาลฎีกาพิพากษาให้จำเลยทั้งสอง โอน หรือร่วมกันโอนทรัพย์พิพาทรวม7รายการ คือ 1. ห้องชุดเลขที่ 77/130 อาคารชุดสอเสือ อาคารเลขที่ 1 มีชื่อจำเลยทั้งสองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ 2. หุ้นบริษัทพอสำเภา รวม 9,545,400 หุ้น มีชื่อจำเลยที่ 1 เป็นผู้ถือหุ้น 3. ที่ดินโฉนดเลขที่ 1794 พร้อมสิ่งปลูกสร้าง มีชื่อจำเลยที่ 1 เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ 4. ที่ดินโฉนดเลขที่ 211444 พร้อมสิ่งปลูกสร้าง มีชื่อจำเลยที่ 1 เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ 5. ที่ดินโฉนดเลขที่ 83709 พร้อมสิ่งปลูกสร้าง มีชื่อจำเลยที่ 2 เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ 6. ห้องชุดเลขที่ 77/150 อาคารชุดสอเสือ มีชื่อจำเลยที่ 1 เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ และ 7 ห้องชุดเลขที่ 140/211 และ 140/212 อาคารชุดทอทหาร มีชื่อจำเลยที่ 2 เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ให้แก่ โจทก์ที่ 6 ในฐานะผู้จัดการมรดกของนายสินผู้ตาย เพื่อแบ่งให้แก่โจทก์ที่ 1 จำนวน 8 ใน 14 ส่วน โจทก์ที่ 2 ถึง ที่ 5 และจำเลย ทั้งสองคนละ 1 ใน 14 ส่วน หากไม่สามารถแบ่งได้ ให้ประมูลราคากันระหว่าง โจทก์ที่ 1 ถึงที่ 5 และจำเลยทั้งสอง ถ้าตกลงกันไม่ได้ ให้นำทรัพย์พิพาททั้ง 7 รายการ ออกขายทอดตลาดแล้วนำเงิน ที่ได้มาแบ่งให้ตามส่วน ที่โจทก์ที่ 1 ถึงที่ 5 และจำเลยทั้งสองแต่ละคนจะได้รับ จำเลยทั้งสองทราบคำบังคับโดยชอบแล้ว แต่เพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา โจทก์ที่ 1 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 6 ขอหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีและยื่นคำร้อง ขอให้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตให้ถือเอา คำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสอง ในการแจ้งจดทะเบียนการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์พิพาท และให้กรรมการผู้จัดการ ของบริษัทพอสำเภา รับจดแจ้งการโอนหุ้น และจดลงในทะเบียนผู้ถือหุ้น กับให้เจ้าพนักงานที่ดินที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์พิพาทดำเนินการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์พิพาททั้งหมด ให้แก่ โจทก์ที่ 6 ตามคำพิพากษาศาลฎีกา ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาต จำเลยทั้งสอง ยื่นคำร้องคัดค้านคำสั่งของศาลชั้นต้นว่า ศาลชั้นต้นไม่มีอำนาจสั่งให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสอง ตามคำร้องของโจทก์ ที่ 1 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 6 เนื่องจากเป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลง คำพิพากษาศาลฎีกา ทั้งคำร้องดังกล่าว ไม่ใช่คำขอ อันจะทำได้แต่ฝ่ายเดียว ศาลชั้นต้นมีคำสั่งโดยไม่ส่งสำเนา ให้จำเลยทั้งสองมีโอกาสคัดค้านก่อน เป็นกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบ ศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่า คำสั่งอนุญาตถูกต้องแล้วไม่เป็นเหตุที่จะเพิกถอนคำสั่งดังกล่าว จำเลยทั้งสองอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน ค่าฤาธรรมเนียม ในชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลยทั้งสองฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยทั้งสองว่า คำสั่งศาลชั้นต้น ที่อนุญาตให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสอง ในการให้นายทะเบียน หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้มีอำนาจหน้าที่จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์พิพาทแก่ โจทก์ที่ 6 กับให้กรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทพอสำเภา จดแจ้งการโอนหุ้นและจดลง ในทะเบียนผู้ถือหุ้นตามคำพิพากษาศาลฎีกา ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เห็นว่า ตามบทบัญญัติ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 271 กำหนดว่า ศาลที่ได้พิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีในชั้นต้น เป็นศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดี มีอำนาจกำหนดวิธีการบังคับคดี และมีอำนาจทำคำวินิจฉัยชี้ขาดหรือทำคำสั่งในเรื่องใดๆอันเกี่ยวด้วยการบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งในคดีนั้น ดังนั้น กระบวนการ บังคับคดีให้เป็นไปตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง ของศาลทุกชั้นศาล จึงเป็นอำนาจหน้าที่ของศาลชั้นต้น ที่จะพิจารณา และชี้ขาดตัดสินคดีนั้นในชั้นต้น และมาตรา 357 วรรคหนึ่งบัญญัติว่า การบังคับคดีในกรณีที่คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลกำหนดให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษา กระทำนิติกรรมอย่างหนึ่งอย่างใด ซึ่งอาจถือเอาคำพิพากษาของศาลแทนการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้ และ คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ไม่ได้กำหนดให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษาไว้ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอาจมีคำขอให้ศาลมีคำสั่งให้ถือเอาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล แทนการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษานั้นได้ และวรรคสองบัญญัติว่า ถ้าการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษาจะบริบูรณ์ต่อเมื่อ ได้จดทะเบียนต่อนายทะเบียน พนักงานเจ้าหน้าที่ หรือบุคคลอื่น ผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา อาจมีคำขอให้ศาลมีคำสั่งให้ดำเนินการจดทะเบียนให้ก็ได้ ในกรณีเช่นนี้ ให้บุคคลดังกล่าวนั้นจดทะเบียนไปตามคำสั่งศาล ตามบทบัญญัติมาตรา 271 และมาตรา 357 ดังกล่าว แม้นเป็นกฎหมายที่แก้ไขใหม่โดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ฉบับที่ 30 พ.ศ. 2560 ประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 6 กรกฎาคม 2560 และมาตรา 2 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว บัญญัติให้มีผลใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด 60 วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป กล่าวคือ นับแต่วันที่ 5 กันยายน 2560 เป็นต้นไป ซึ่งกฎหมายที่แก้ไขใหม่ดังกล่าว มีผลใช้บังคับแก่คดี ทั้งคดี ที่ค้างมาก่อนการแก้ไขกฎหมาย และคดี ฟ้องใหม่นับแต่วันที่กฎหมายมีผลใช้บังคับเป็นต้นไป เพียงแต่ไม่มีผลกระทบถึงกระบวนพิจารณาของศาล และ กระบวนวิธีการบังคับคดีของเจ้าพนักงานบังคับคดี ที่ได้กระทำไปแล้วก่อนวันที่ พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับเท่านั้น ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 21 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว คดีนี้ ยังไม่ได้มีการกระทำการใดเกี่ยวกับกระบวนวิธีการบังคับคดี การบังคับคดี จึงต้องนำบทบัญญัติของกฎหมาย ที่แก้ไขใหม่ดังกล่าวมาใช้บังคับ โจทก์ที่ 1 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 6 จึงมีอำนาจยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้น ขอให้ศาลมีคำสั่ง ถือเอาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล แทนการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้ เมื่อข้อเท็จจริงได้ความว่า หลังจากศาลฎีกา มีคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ ให้จำเลยทั้งสอง โอน หรือร่วมกันโอนทรัพย์พิพาททั้ง7รายการ ให้แก่โจทก์ที่ 6 ในฐานะผู้จัดการมรดกของนายสินผู้ตาย เพื่อแบ่งให้แก่โจทก์ที่ 1 จำนวน 8 ใน 14 ส่วน โจทก์ที่ 2 ถึงที่ 5 และจำเลยทั้งสองคนละ 1 ใน 14 ส่วน หาก ไม่สามารถ แบ่งได้ให้ประมูลราคากันระหว่างโจทก์ที่ 1 ถึงที่ 5 และ จำเลยทั้งสอง ถ้าตกลงกันไม่ได้ ให้นำทรัพย์พิพาท ทั้ง 7 รายการ ออกขายทอดตลาดแล้วนำเงินที่ได้มาแบ่งให้ตามส่วนที่โจทก์ทั้ง 5 และ จำเลยทั้งสองแต่ละคนจะได้รับ แต่จำเลยทั้งสองไม่โอนทรัพย์พิพาททั้ง 7 รายการให้แก่โจทก์ที่ 6 ตามคำพิพากษาศาลฎีกาดังกล่าว และทรัพย์พิพาททั้ง 7 รายการมีชื่อจำเลยที่ 1 และหรือ จำเลยที่ 2 เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แทนผู้ตาย โดยคำพิพากษาของศาลดังกล่าวมิได้สั่งให้ ถือเอาคำพิพากษาของศาลแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสองไว้ เมื่อจำเลยทั้งสอง ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา ดังนั้น โจทก์ที่ 1 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 6 ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ย่อมมีอำนาจยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้น ขอให้ศาลมีคำสั่งให้ถือเอาคำพิพากษาของศาลแทนการแสดงเจตนา ของจำเลยทั้งสอง ซึ่งเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษา อันเป็นการบังคับคดีในกรณีที่คำพิพากษาของศาลกำหนดให้จำเลยทั้งสอง กระทำนิติกรรมอย่างหนึ่งอย่างใด ซึ่งอาจถือเอาคำพิพากษาของศาลแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสองได้ ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 357 อันเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมาย และศาลชั้นต้นมีอำนาจสั่ง คำร้องตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ได้ ฎีกาของจำเลยทั้งสองในส่วนนี้ ฟังไม่ขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม คำร้องของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาที่ขอให้ศาลชั้นต้น มีคำสั่งให้ถือเอาคำพิพากษาของศาล แทนการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 357 นั้น เป็นคำร้อง ที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มิได้บัญญัติว่าให้ทำได้แต่ฝ่ายเดียว โดยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 21 อนุ 2 บัญญัติห้ามมิให้ศาลทำคำสั่งในเรื่องนั้นๆโดยมิให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง มีโอกาสคัดค้านก่อน เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่า โจทก์ที่ 1 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 6 ยื่นคำร้องฉบับลงวันที่ 9 สิงหาคม 2562 ขอให้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ถือเอาคำพิพากษาของศาลแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสอง และมีคำสั่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายจดทะเบียนให้นั้น ศาลชั้นต้นมีคำสั่งในคำร้องดังกล่าวว่าอนุญาต เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2562 โดยมิได้มีการส่งสำเนาคำร้องดังกล่าว ให้แก่จำเลยทั้งสองได้มีโอกาสคัดค้านก่อน ดังนั้น แม้นศาลชั้นต้นจะมีอำนาจพิจารณาสั่งคำร้องของ โจทก์ที่ 1 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 6 ดังกล่าวได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 17 แต่เมื่อยัง ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่บัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 21 อนุ 2 ก่อน ถือว่าเป็นกรณีที่ มิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ในข้อที่มุ่งหมายจะยังให้การเป็นไปด้วยความยุติธรรมในการบังคับคดี กระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้นในส่วนนี้จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถือเป็นกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 27 คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่อนุญาตตามคำร้องของโจทก์ที่ 1 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 6 ยืนตาม คำสั่งศาลชั้นต้นมานั้น เป็นการไม่ถูกต้อง ฎีกาของจำเลย ทั้งสองส่วนนี้ฟังขึ้น พิพากษากลับเป็นว่า ให้ยกคำพิพากษาศาลอุทธรณ์และยกคำสั่งศาลชั้นต้น ที่อนุญาตให้ถือเอาคำพิพากษาของศาลแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสอง ตามคำร้องของโจทก์ที่ 1 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 6 ฉบับลงวันที่ 9 สิงหาคม 2562 โดยให้ศาลชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณาใหม่ตั้งแต่การส่งสำเนาคำร้องให้แก่จำเลยทั้งสอง แล้วมีคำสั่งใหม่ตามรูปคดี ค่าฤาธรรมเนียม ทั้งสามศาล ให้ศาลชั้นต้นรวมสั่ง เมื่อมีคำสั่งใหม่ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 21 เมื่อคู่ความฝ่ายใด เสนอคำขอ หรือคำแถลงต่อศาล อนุ 1 ถ้าประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติว่า คำขอหรือคำแถลงจะต้องทำเป็นคำร้องหรือเป็นหนังสือ ก็ให้ศาลมีอำนาจที่จะยอมรับคำขอหรือคำแถลงที่คู่ความได้ทำในศาลด้วยวาจาได้ แต่ศาลต้องจดข้อความนั้น ลงไว้ในรายงาน หรือจะกำหนดให้คู่ความฝ่ายนั้นยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้อง หรือยื่นคำแถลงเป็นหนังสือก็ได้แล้วแต่ศาลจะเห็นสมควร มาตรา 21 อนุ 2 ถ้าประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้ว่า คำขออันใดจะทำได้แต่ฝ่ายเดียว ห้ามมิให้ศาลทำคำสั่งในเรื่องนั้นๆโดย มิให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง หรือคู่ความอื่นๆมีโอกาสคัดค้านก่อนแต่ทั้งนี้ ต้องอยู่ในบังคับแห่งบทบัญญัติของประมวลกฎหมายนี้ ว่าด้วยการขาดนัด มาตรา 21 อนุ 3 ถ้าประมวลกฎหมายนี้บัญญัติไว้ว่า คำขออันใดอาจทำได้แต่ฝ่ายเดียวแล้ว ให้ศาลมีอำนาจที่จะฟังคู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง หรือคู่ความอื่นๆก่อนออกคำสั่งในเรื่องนั้นๆได้ เว้นแต่ ในกรณีที่คำขอนั้นเป็นเรื่อง ขอหมายเรียกให้ให้การ หรือเพื่อยึดหรืออายัดทรัพย์สินก่อน คำพิพากษา หรือเพื่อให้ออกหมายบังคับ หรือเพื่อจับหรือกักขังจำเลย หรือลูกหนี้ตามคำพิพากษา มาตรา 21 อนุ 4 ถ้าประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้ว่า ศาลต้องออกคำสั่งอนุญาตตามคำขอที่ได้ เสนอต่อศาลนั้นโดยไม่ต้องทำการไต่สวนแล้ว ก็ให้ศาลมีอำนาจทำการไต่สวนได้ตามที่เห็นสมควรก่อนมีคำสั่ง ตามคำขอนั้น มาตรา 21 วรรค 2 ในกรณีเรื่องใดที่ศาลอาจทำคำสั่งได้เอง หรือต่อเมื่อคู่ความมีคำขอ ให้ใช้บทบัญญัติ อนุมาตรา 2 อนุ 3 และอนุ 4 แห่งมาตรานี้บังคับ มาตรา 21 วรรค 3 ในกรณีเรื่องใดที่คู่ความไม่มีอำนาจขอให้ศาลมีคำสั่ง แต่หากศาลอาจมีคำสั่งในกรณีเรื่องนั้นได้เอง ให้ศาลมีอำนาจ ภายในบังคับบทบัญญัติแห่งมาตรา 103 และ 181 อนุ 2 ที่จะงดฟังคู่ความ หรืองดทำการไต่สวนก่อนออกคำสั่งได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 271 ศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดี ซึ่งมีอำนาจกำหนดวิธีการบังคับคดีตามมาตรา 276 และมีอำนาจ ทำคำวินิจฉัยชี้ขาดหรือทำคำสั่งในเรื่องใดๆอันเกี่ยวด้วยการบังคับคดี ตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง คือศาลที่ได้พิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีในชั้นต้น หรือตาม ที่มีกฎหมายบัญญัติ มาตรา 271 วรรค 2 ถ้าศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาได้ส่งคดีไปยังศาลชั้นต้นแห่งอื่น ที่มิได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งที่อุทธรณ์หรือฎีกานั้น เพื่อการพิจารณา และพิพากษาใหม่ ตามมาตรา 43 อนุ 2 และอนุ 3 ให้ศาลที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งใหม่นั้นเป็นศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดี เว้นแต่ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาแล้วแต่กรณี จะได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่น มาตรา 271 วรรค 3 ในกรณีที่จะต้องบังคับคดีนอกเขตศาล ให้ศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดีมีอำนาจ ตั้งให้ศาลอื่นบังคับคดีแทนได้ หรือเจ้าหนี้ ตามคำพิพากษาอาจยื่นคำแถลงหรือเจ้าพนักงานบังคับคดีรายงานให้ศาล ที่จะมีการบังคับคดีแทนทราบ พร้อมด้วย สำเนา หมายบังคับคดี หรือสำเนาคำสั่งกำหนดวิธีการบังคับคดี ในกรณีเช่นว่านี้ ให้ศาลดังกล่าวแจ้งให้ศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดีทราบโดยไม่ชักช้า และให้ศาล ที่จะมีการบังคับคดีแทน ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีหรือมีคำสั่งอื่นใดเพื่อดำเนินการบังคับคดีต่อไป มาตรา 271 วรรค 4 ถ้าเป็นการยึดทรัพย์สิน หรืออายัดสิทธิเรียกร้อง ให้ศาลที่บังคับคดีแทนส่งทรัพย์สินที่ได้จากการยึด หรืออายัดหรือเงินที่ได้จากการขายทรัพย์สินนั้นแล้วแต่กรณี ไปยังศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดีเพื่อดำเนินการไปตามกฎหมาย มาตรา 271 วรรค 5 ในกรณีที่มีการบังคับคดีนอกเขตศาลโดยบกพร่อง ผิดพลาดหรือฝ่าฝืนกฎหมาย ให้ศาลที่บังคับคดีแทน มีอำนาจสั่งเพิกถอนหรือแก้ไขกระบวนวิธีการบังคับคดีทั้งปวง หรือวิธีการบังคับคดีใดๆโดยเฉพาะ หรือมีคำสั่งกำหนดวิธีการอย่างใดแก่เจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องผิดพลาด หรือฝ่าฝืนกฎหมายนั้น รวมถึงดำเนินกระบวนพิจารณาอื่นใดที่เกี่ยวเนื่องได้ เว้นแต่ เมื่อการบังคับคดีได้เสร็จสิ้น และแจ้งผลการบังคับคดีไปยังศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดีแล้ว ให้เป็นอำนาจของศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดีเท่านั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 357 การบังคับคดีในกรณีที่คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลกำหนดให้ ลูกหนี้ตามคำพิพากษากระทำนิติกรรมอย่างหนึ่งอย่างใด ซึ่งอาจถือเอาคำพิพากษาของศาล แทนการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้ และคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ไม่ได้กำหนดให้ถือเอา คำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษาไว้ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอาจมีคำขอให้ ศาลมีคำสั่งให้ถือเอาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลแทนการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษา นั้นได้ มาตรา 357 วรรค 2 ถ้าการแสดงเจตนาของลูกหนี้ตามคำพิพากษาจะบริบูรณ์ต่อเมื่อ ได้จดทะเบียนต่อนายทะเบียน พนักงานเจ้าหน้าที่ หรือบุคคลอื่น ผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอาจมีคำขอ ให้ศาลสั่งให้ดำเนินการจดทะเบียนให้ก็ได้ ในกรณีเช่นนี้ ให้บุคคลดังกล่าวนั้นจดทะเบียนไปตามคำสั่งศาล มาตรา 357 วรรค 3 ถ้าหนังสือสำคัญเช่น โฉนดที่ดิน ใบจอง หนังสือรับรองการทำประโยชน์ ใบ ทะเบียนและเอกสารสิทธิ์ที่จะต้องใช้เพื่อการ จดทะเบียนสูญหายบุบสลายหรือนำมาไม่ได้เพราะเหตุอื่นใด ศาลจะสั่งให้นายทะเบียนพนักงานเจ้าหน้าที่หรือบุคคลผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายออกใบแทนหนังสือสำคัญดังกล่าวก็ได้ เมื่อได้ออกใบแทนแล้วหนังสือสำคัญเดิม เป็นอันยกเลิก